สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราจะมารวบรวม สรุปให้ดูนะครับเป็นชุด2ตัวล่าง ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 นะครับ จะรวบรวมจากสูตรที่ลงไปทั้งหมดนะครับมาให้ดู แล้วก็ จะจับคู่ชุดสรุปให้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ อนาคตเราไม่ทราบนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรี ทาง YouTube นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม ตัวเลขที่ท่านเห็นอยู่นี้ทั้งหมดนะครับเป็นสูตรที่ลงไปนะครับก็จะมีสูตรหลัก10หลักหน่วยนะครับ แล้วก็สูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งนะครับ ซึ่งลงไปเป็นคลิปสุดท้ายนะครับสูตรเลขวิ่ง ส่วน ภาพรวมทั้งหมดนะครับเรามาไล่ดูที่ หลัก10ก่อนนะครับ หลัก10นะครับ เลข0นะครับได้1สูตร เลข1ได้3สูตรนะครับเลข2ได้4สูตรเลข3ได้1สูตร เลข4ได้4สูตรเลข5ได้4สูตรนะครับเลข6ได้3สูตรเลข7มีอยู่2สูตรนะครับเลข8 4สูตรเลข9 3สูตรนะครับ ในหลัก หน่วยนะครับ ส่วนหลักโทษทีในหลัก10นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเลข0มีอยู่1สูตรนะครับเลข1มีอยู่3สูตร เลข2มีอยู่4สูตรเลข3มีอยู่4สูตรนะครับเลข4มี4สูตร เลข5มี4สูตรนะครับเลข6มี3สูตร เลข7มี2สูตรนะครับเลข8มี1สูตรเลข9ไม่มีนะครับเลข9ไม่มีในหลักหน่วย ฉะนั้นเราก็จะมาเลือกนะครับ อันนี้คือผมเลือกมาแล้วนะครับ ก็จะเน้นไปที่เลขคู่นะครับ ประกอบไปด้วย2 4 6 8 หลัก10หลัก10นี่ ก็เน้นไปที่เลขคี่นะครับแต่จะมีเลขคู่อยู่1ตัวคือเลข4นะครับได้4สูตร หลัก10หลัก10นะครับสูตรคู่คี่นะครับถ้าเราตามสูตรคู่คี่ คู่คี่หลัก10คู่คี่หลัก10ได้เลขคู่นะครับ งวดนี้ จะมา ตามสูตรหรือเปล่านะครับ ของงวดที่แล้วก็ได้เลขคู่นะครับหลัก10ล่างนะครับ งวดนี้ก็ได้เลขคู่ ก็จะเน้นไปตามสูตรคู่คี่นะครับ ถ้าใครชอบเลขคี่นะครับหลัก10นะครับก็จะมีเลข5นะครับมีเลข5ที่ได้4สูตรนะครับมีเลข5นะครับที่น่าสนใจตัวรองลงมาก็จะเป็นเลข1กับเลข9นะครับที่เป็นเลขคี่ มีเลข5นะครับ ที่เป็นเลขคี่ที่ได้4สูตรนะครับ ถ้าใครชอบเลข5ก็ เลือกไปนะครับ อันนี้ผมจะเลือกมาตามสูตรคู่คี่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลขคู่นะครับที่เด่นก็จะมีเลข2นะครับ4สูตรเลข4ก็4สูตร รองก็จะเป็นเลข6ใน3สูตรเลข8ก็4สูตรนะครับ สูตรคู่คี่ได้เลขคู่ภาพรวมของสูตรก็ เลขคู่ส่วนใหญ่นะครับเป็นตัวเด่นก็จะเน้นมาที่เลขคู่นะครับ ส่วนหลัก10นะครับสูตรคู่คี่ได้เลขคี่นะครับส่วน โทษทีหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยได้เลขคี่นะครับหลักหน่วยล่าง ก็จะเน้นไปที่เลขคี่ก็จะมีเลข1นะครับ3สูตรเลข3 4สูตร ที่เป็นเลขคู่ก็จะมีเลข4นะครับ4สูตรแล้วก็เลข5นะครับเลข5เป็นเลขคี่4สูตร นอกนั้นก็ลองๆนะครับแต่ถ้าเด่นๆเลยก็จะมีเลข1กับเลข3โทษทีนะครับมีเลข 3กับเลข5นะครับหลักหน่วยนะครับที่เป็นเลขคี่จับคู่มาแล้วนะครับ16ชุดนะครับชุดเต็ม16ชุดใน16ชุดนี้ถ้าเรามาดูแต้มรวมนะครับแต้มรวม2ตัวล่าง แต้มรวม2ตัวล่างนะครับ แต้มรวม2ตัวล่างก็จะมีอยู่2สูตรนะครับเทียบชนกันแล้วก็ชนกัน4แต้ม4ตัวนะครับแต้ม1แต้ม3แต้ม4แต้ม6เราลองมาคัดดูนะครับจากแต้มรวมนะครับเอาทั้ง2สูตรเลยนะครับ มาคัดเอาจากแต้มรวมทั้ง2สูตร คู่แรกนะครับแต้ม3นะครับ2 1 2 1นี่แต้ม3แต้ม3นะครับ แต้ม5แต้ม6อันนี้เอาที่ตรงแต้มทั้ง2สูตรนะครับแต้มรวมทั้ง2สูตรแต้ม7แต้ม7ก็มีนะครับทั้ง2สูตรนะครับถ้าคู่ไหนไม่ตรงแต้มรวมทั้ง2สูตร ก็ตัดนะครับก็จะตัดอันนี้แต้ม5แต้ม7นะครับ มีคู่นี้นะครับแต้ม8นะครับไม่มี แต้ม9ไม่มี แต้ม7มีนะครับแต้ม9ไม่มี แต้ม0มี แต้ม1มี แต้ม9ไม่มี แต้ม1มีแต้ม2แต้ม2มีนะครับแต้ม3ก็จะมีไม่เข้าแต้มรวมอยู่3คู่นะครับ3คู่เราก็ตัดออกไปจาก16คู่ชุดก็จะเหลือ13คู่นะครับตอนนี้เหลืออยู่13คู่ ถ้าเราจะมาเลือกตัวเด่นก็ลองเอาตามแต้มชนนะครับทีนี้มาเลือกเอาตามแต้มชนมีอยู่4แต้ม หลัก10ที่เลือกมานะครับประกอบไปด้วยเลข2เลข4เลข6เลข8หลักหน่วยเลข1เลข3เลข4เลข5นะครับ ทีนี้เราจะคัด เอาตัว ที่ชนนะครับแต้มชน2แต้ม2สูตรนะครับ ก็จะมีคู่นะครับ2 1นะครับ2 1 2 1แล้วก็ อันนี้ก็6แต้มนะครับ6แต้ม6แต้มเอาเป็นตัวรองนะครับคู่นี้เพราะว่า หลัก10เป็นเลขคู่นะครับถ้าเอาตามสูตรคู่คี่ก็ ต้องเป็น เลขคี่นะครับหลัก10ผมจะเน้นไปที่ตามสูตรนะครับก็จะมีคู่8 3นะครับ เดี๋ยวคัดให้4คู่เด่นแล้วกัน8 3 8 5แล้วก็6 5อันนี้คือชุดเด่นนะครับ4คู่นะครับ ชุดรองนะครับชุดรองก็จะประกอบไปด้วย2 3ชุดรองก็คือที่เหลือนะครับที่เหลือ ก็จะมีคู่2 3 2 4 2 5 4 1 4 3นะครับ ชุดกันก็จะมี6 1 6 4 8 4ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครว่าเยอะก็เลือกเอานะครับเลือกเอาตามที่เราชอบนะครับ หรือว่าจะเลือกตามที่ผมเลือกมานะครับก็จะเป็น ชุดเด่นนะครับก็จะเป็นแถวนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นชุดรองไปนะครับชุดรอง อันนี้ก็คือชุดกันไป เดี๋ยวใครจะเลือกเอาตาม สูตรนะครับสูตรที่ลงเป็นคู่ชุดให้นะครับ ก็จะมี สูตรนี้นะครับ หลัก10 1 2 4หลักหน่วย4 5 6 7นะครับจับคู่แล้วตามแต้มรวมก็1 4 1 5 2 4 4 7นะครับในชุดนี้ หรือก็อีกชุดหนึ่ง สักครู่นะครับผม ก็จะมี ชุดนี้นะครับที่ลงไปเป็นคู่ชุดนะครับ ก็จะมี 94 93 24 23 นะครับแล้วก็ 84 83 14 13 นะครับ แล้วก็อีก 1 ชุด หลัก 10 6 8 5 หลักหน่วย 2 กับ 5 นะครับที่ลงเป็นคู่ชุดจับคู่ให้ดูนะครับ 6 2 6 5 5 2 5 5 8 2 8 5 นะครับสรุปภาพรวมนะครับก็คือตามนี้นะครับถ้าชุดสรุปผมผิดก็ถือว่าผิดนะครับส่วนสูตรถ้ามันเข้ามาสูตร ที่ลงเป็นคู่ชุดอะไรนะครับถ้ามันเข้าก็ค่อยมาตามต่อนะครับ แต่ จะเอาถูกเอาผิดผมถือว่าชุดสรุปนะครับถ้าสรุปผิดก็คือผิด ถ้าสรุปถูกก็คือถูกนะครับ ถ้ามันผิดก็ถือว่าผม สรุปให้ผิดนะครับหรือใครจะเอาตามสูตรเลขวิ่ง ชุดนี้นะครับ ถ้าชุดนี้มานะครับจริงๆแล้วเลขศูนย์ไม่เด่นนะครับเลขศูนย์ไม่ค่อยเด่นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับสำหรับเลขล่างนะครับ ถ้าเลขศูนย์มานะครับถ้าเลขศูนย์มาจริงก็จะมีคู่03นะครับ ถ้าเป็นตัวกันนะครับก็จะเป็น03กับ05ถ้าชุดนี้มานะครับ ทำไมถึงเลือก03กับ05นะครับ05นี้ก็คือ หลักหน่วยเป็นเลขคู่นะครับหลักหน่วยสูตรเราได้เลขคู่ หลัก10เป็นเลขคี่ก็ คู่05แล้วทำไมเลือก03นะครับ03ก็คือในหลัก หน่วยนะครับในหลักหน่วยก็จะเด่นไปที่เลข3กับเลข5อันนี้ในหลักหน่วยนะครับตัวเด่น ส่วนหลัก10นี้เลขคู่นะครับก็จะมี2 4 8นะครับตัวเด่นชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูแต่ถ้าใครว่าเยอะก็เลือกเอาที่ ตามสูตรนะครับหลักหน่วยเน้นไปที่3กับ5นะครับ2ตัว จะเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ลอง พิจารณาดูนะครับว่า มันจะเป็นไปตามสูตรหรือเปล่านะครับ ถ้ามันผิดพลาดไม่เป็นไปตามนี้ก็ต้องขออภัยนะครับขออภัยทุกท่านนะครับผม อันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับว่ามันจะออกตัวไหนก็ คิดหาวิธีนะครับหาวิธี คิดค้นสูตรมา แต่มันจะเป็นไปตามสูตรหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องมีสติและวิจารณญาณนะครับ ในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย เลข3กับเลข5นะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็สูตรได้เลขคี่นะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นก็มีเลข1นะครับที่ลองลงมานะครับเลข1ส่วนเลข7ก็มีแค่2สูตรนะครับเลข9นี่ไม่มีนะครับเด่นๆก็จะเป็นเลข5กับเลข3นะครับในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่าง ถ้า หลัก10ก็เลขคู่ ก็จะมี2นะครับ4สูตรเลข4 4สูตร แล้วก็เลข8นะครับ4สูตรตัวรองก็คือเลข6นะครับ ก็คิดว่าถ้ามาเลขคู่นะครับก็จะน่าสนใจอยู่ที่3ตัว2 4 8ในหลัก10นะครับ หลักหน่วยก็เลขคี่ถ้ามาเป็นเลขคี่ก็เด่นๆก็จะมีเลข3กับเลข5นะครับ2ตัวนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าเด่นๆเลยนะครับเลขเด่นเลขล่างนะครับความน่าจะเป็น ชอบเลข3นะครับกับเลข5อันนี้ให้เลขเด่นล่างนะครับ2ตัวจะมาไหม ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับงวดวันที่16มิถุนายนนะครับ2564ชุดสรุปล่างนะครับ ก็ตามนี้นะครับถ้าสรุปผิดก็คือผิดนะครับ ถ้าสูตรไหนมันเข้าเราค่อยมาตามต่อกับสูตรที่เข้านะครับแต่ ผมจะยึดถือเอาชุดสรุปเป็นหลักนะครับว่า ผิดหรือถูกนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดู มันจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าใครว่าเยอะก็เลือกเอานะครับก็ เน้นไปที่4คู่นี้ ตัวรองใครชอบตัวไหนก็เลือกเอา แล้วก็ตัวกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ ย้ำเตือนกันนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็เอาแค่พอขำๆนะครับอย่าไปจริงจังอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ามันก็ถูกยากเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราด้วยนะครับว่าเรามีดวงทางโชคลาภหรือเปล่านะครับ แต่ถึงอย่างไรไม่ว่าท่านจะซื้อตัวไหนก็ขอให้เป็นตัวเลขที่ถูกรางวัลแล้วกันนะครับผมขอทุกท่านโชคดีนะครับ ประจำงวดวันที่16มิถุนายนนะครับ เดี๋ยวจะสรุป บนนะครับที่เหลือต่อไป สำหรับสรุปล่างก็ ประมาณนี้นะครับชอบตัวไหนก็เลือกดูถ้ามันผิดพลาดไม่เป็นไปตามนี้ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ